บ้างว่าไม่กล้าดันลึกนะครับ มาดูการแบนกันดั้มนิดนึงครับ แบนคราวนี้นะครับ เริ่มแบนมาที่ทางด้านของซิกนะครับ เป็นด้านของ KOG อยู่ทางด้านของฝั่ง blue team ครับ แล้วฝั่ง red team ฮะแบนสูงก็เป็นทางด้านของกาลิโอครับ โอเลน่าครับนะฮะกากัสครับ แล้วก็เลเกตอนและคามิลฮะ first pick มาเป็นทางด้านของคอกิครับ
ครับ นะยังต้องบอกว่าให้ priority กับกากัตแล้วแหละนะครับเพราะว่า KOG เป็นทีมที่ชอบเล่นกากัตนะแล้วก็ตัวของกาลิโอเนี่ยก็เป็นตัวเก่งของชิตวันเหมือนกัน First pick เป็นตัวของฮอกกี้ครับส่วน Double pick จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเป็นเจอร์เวนโฟแล้วก็ลูเซียนอีกครั้งครับ
แต่ว่าโฟเองนะครับก็เป็นตัวที่เล่นต้นเกมได้ดี damage แรงนะครับรวมถึงยังทำ combo ได้ ซึ่งก็เหมาะกับลูเซียนอยู่แล้วเหมาะกับอะไรที่มันเป็น AOE อยู่แล้วด้วย แล้วเกมนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าลูเซียนจะไปไหน เพราะว่าลูเซียนเนี่ยเป็นตัวที่ปลายเปิดมากๆเลยว่าจะไปไหนจะอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับลีซินกับทางด้านของนามิครับ คอกิกับนามิหรอ ผมไม่ค่อยชอบ คอกิที่ต้องโถมๆที่เล่นกับนามิเลย นะฮะผมรู้สึกว่ามันเปลืองเนื้อเปลืองตัวเป็นนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าคอกิเป็น ADC ที่ สามารถที่จะทดแทนในเรื่องของ damage เวทได้ด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ไวด้วยนะครับรวมถึงละลายเกราะได้ดีต่างหากด้วยนะฮะ แล้วก็มาเป็นทางด้านของทวิตเตอร์เฟสกับทางด้านของบรอมครับมีทวิตเตอร์เฟสเกมที่แล้วอาเชนี่ก็ทำได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ gank ในช่วงของต้นเกมนะครับแล้วก็ split push ในช่วงของกลางเกมบรอมเองกันได้ทุกอย่างนะครับรวมถึง ตัว passive ของเขาก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ไม่ว่าจะ nerf ไปแล้วก็ตามนะครับก็ยังคง เรียกว่า น่ารำคาญอยู่ดีนะครับก็เป็น tier ต้นๆครับในเรื่องของการ teamfight นะครับแล้วเป็นอาริกับทางด้านของกาเรนครับแต่ความน่าสนใจอยู่ที่ pick สุดท้ายของทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะเป็นทางด้านของซิงเกตฮะ
มันเป็น Pocket Pick ของโนเอลครับสำหรับซิงค์นะครับซึ่งก็ถือว่าเขาโชว์มาได้หลายเกมมากๆนะครับผมแล้วก็เกมการแข่งขัน ที่เป็นการแข่งขันใหญ่เนี่ยนะโนเอลแสดงผลของซิงค์ได้เป็นอย่างดีนะถึงแม้ว่าจะมีหลายๆเกมที่เขาอาจจะแพ้เลนนะครับแต่ว่าซิงค์เนี่ยมันเป็นตัวแบบนั้นอยู่แล้ว นะคือเขาเป็นตัวที่ต้องบอกว่าเป็นซอมบี้นะฮะคือตายก็แล้วไงก็เฉยๆเดี๋ยวไปฟาร์มมาก็ได้นะพอมี item 2ชิ้นปุ๊บก็เริ่มสร้างปัญหาให้กับทีมฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นตัวประมาณนั้น นะครับโอเคครับ overall ของเกมนี้ครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมี frontline 3ตัวนะส่วนทางฝั่งของ KOG มีตัวเดียวเป็นการเลนนะที่เหลือจะเป็น damage หนักๆจัดๆนะช่วงต้นเกมมีตัวของลีซินนะในเรื่องของการทำเกมครับเช่นเดียวกับตัวของบุรีรัมย์ที่มีเจเวนโฟครับที่เป็นตัวถนัดของชิบะอยู่แล้ว นะครับลูเซียนในเกมนี้ถูกลงมาเป็นคู่ดูโอนะครับซึ่งก็จะได้กดในเรื่องของการกดดันเลนถ้านามิพลาดในเรื่องของ position ก็อาจจะตายได้ใน play เดียวครับ
ผมสนใจในเรื่องหนึ่งครับทางด้านของโนเอลเองเนี่ยตัวทางด้านของซิงเองเนี่ย กาวเขาน่าจะมีปัญหาครับมากพอกับทางด้านของ King of Gamer ครับเพราะว่าเราเห็น King of Gamer ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลีซินเองจะเป็นทางด้านของคอกิเองจะเป็นไอริเองจะค่อนข้างที่มี skill ในการเคลื่อนที่ และมันน่าจะมีปัญหาในส่วนนี้กับการที่ติดกาวแล้วไม่สามารถที่จะขยับได้หรือเปล่า
ใช่ครับนะมันจะทำให้ skill mobility มันใช้งานไม่ได้นะครับผมทั้ง 3 ตัวเลยนะ ทั้งตัวของอาริแล้วก็วาไคลี่ของคอกิหรือว่าจะเป็น safeguard ของ ตัวของลีซินก็ดีนะครับผมมันใช้งานไม่ได้อะนะฮะซึ่งถ้าว่าเข้ามาได้เร็วเนี่ยนะครับ อันนี้จะสร้างปัญหาให้ KOG นะเพราะว่าเขาจะออกไม่ได้นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าโดนเปิด fight เร็วจากทางฝั่งของ KOG ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ดูว่าจะรับมือได้ยากเหมือนกัน
ครับนะฮะ คู่ล่างน่าสนใจนะครับลูเซียนกับทางด้านของบอมมาอะไรครับคุณโนอิ
damage ในเกมนี้ ใช่ครับ คือ damage ในเกมนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันมีแค่ตัวของลูเซียนที่ถือหนักๆตัวของอาเชนี่เนี่ยยังไงก็ตามนะถึงแม้ว่าเขาจะแรงแค่ไหนแต่มันเป็นตัว poke ครับมันเป็น single target นะไวการ์ดมันเป็น AOE ก็จริงแต่ปัญหาก็คือมันใช้งานยาก นะครับแล้วก็นั่นแหละนะมันเลยทำให้ damage เนี่ยมันตกไปที่ตัวของคีเนมอนค่อนข้างเยอะสำหรับเกมนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถ้าไม่นับรวมโนเอลที่มี item แล้วนะครับผมยังมองหา damage ของเขาไม่เจอเลย ในเกมนี้สำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์
อันนี้ผมเห็นด้วยครับ เพราะว่าอาชนีหลังจากที่พี่กากาปล่อยออกไปแล้วเนี่ย บอกเลยครับว่าทางด้านของฝั่ง KOG ค่อนข้างมี skill โถมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับครับว่าทางด้านของ Twisted Fate เป็นแชมเปี้ยนที่ขาตายอยู่พอสมควรนะ ต้องดูครับว่า จะหา position ยืนได้ดียังไงใน teamfight อย่างที่คุณโนฮิมิสึบอกครับว่า มันพึ่งพลังของลูเซียนเยอะมากเลยกับ damage ในเกมนี้ กับการมาดูทางด้านของ KOG เองครับ ไม่ว่าจะเป็นคอกิอารินะครับหรือว่า
เจอครับชิบะไล่มาแฟลกแอนด์แดกตามครับต้องจ่ายแฟลตออกไปทันทีสำหรับตัวของเมอร์รี่ อยู่ต่อก็คงจะตายครับ skill มัน down ทั้งหมด
ก็ต้องมาช่วยครับนะฮะ
พยายามที่จะเคลียร์ wave เอาแล้วตายนะเนี่ยโนเอลเรียบร้อยครับจัสตินมาเซียโอ้โหขึ้นเลเวล5พอดีแต่ว่าชิบะครับไล่หวดมาแล้วแทงใส่หน้าไปที่คาตาคิซึมเลยแล้วกันเอาใจแฟนหลบเฉย
โอ้แล้วสวย
ไม่ตายครับซุยไซ
ไม่ตายด้วยฮะ
แล้วเมอร์รี่เอาแล้วโซนิกเวฟแปะพลาดครับผมปักโคอดากอนเรดมาแต่ว่ายังมีในส่วนของเดนดี้ตามมาตัวไอเชนี่
ไปกลับมา
ไล่มาแทง ไปแล้วกัน
แม่ถ้าจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับดักก็เลยกลับมาแล้วไม่มีรถคันนั้นอยู่เนี่ยผมว่าเทอร์เลตยิงด้วยซ้ำไป
นะครับผม น่าจะโดนเทอร์เรตแอคโก้ไปครับ ตอนนี้ผมมองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลนล่างไม่ได้กดดันหนักเท่าที่ควรนะครับผมพยายามที่จะเล่น under อยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละนะในเรื่องของ ระยะ range ในการโจมตีของลูเซียนด้วยนะครับถ้าเข้าไปหนักมากๆก็อาจจะโดนนามิ poke หนักๆได้ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้มีตัวที่เป็น hard carry นะ ในเกมนี้ครับลูเซียนในช่วงของ late game มันแรงก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นฮะ
ค่อนข้างเป็น carry ที่เน้น skill ซะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
damage ของลูเซียนจะออกมาเป็นชุดๆครับ
กลับมาสู่ที่เลนบนนะ
มันไม่ได้เป็น DPS นั่นแหละนะครับอันนี้ก็เลยค่อนข้างน่าเป็นห่วงแต่มันก็เช่นเดียวกันครับ KOG คอกิก็เป็น poke เหมือนกันแต่ว่าปัญหาคือตัวอื่นเขาทำได้ไง นะและยังมี damage ในการจบสกอร์ที่ค่อนข้างชัวร์ด้วยนะฮะจากตัวของเดมาเซียจัสติส ของการเลนอันนี้มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวให้กับลูเซียนด้วย
รวมถึงจังหวะไล่นะครับผมมองว่าลีซินค่อนข้างที่จะมี เรียกว่าถนัดในเรื่องของการไล่ล่านะ ถ้าเทียบกับ jungle อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นจาวันโฟ มังกรน้ำเกิดแล้วครับตอนนี้สกอร์ 1-1 เท่ากันอยู่การเงินแทบที่จะไม่ห่างกันเลยครับ
โดนชามครับอาเชนี่แล้วจัดที่เดมาเซียครับตายครับผมแบบนี้หมดสิทธิ์รอดครับชิบะคาตาคิซึมเก็บชิตวันไปได้เหมือนกันครับผม ก็ต้องยอมจ่ายไปครับแลกกันไปฮะ mid lane ทั้งคู่ แต่ว่าตอนนี้ครับผมไม่มีคาตาคิซึมครับ
เปิดหรือเปล่าครับเอลซัมเมอร์
KOG พยายามที่จะลากมังกรออกมาครับทำให้ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสียเวลามากที่สุด
โป๊กเอาไว้ครับทางด้านของปักแพงอะ ยังไม่รีบเปิดนะครับ
ก็ทำได้แค่นั้นครับผม หามุมชามไปไม่โดน คือซ้ายครับถึกหนักฮะทางนี้เป็นตัวของกาเลียน
ลงมาทั้งคู่ครับทางด้านของบารอนเลนครับไม่ว่าจะเป็นการเลนเองหรือว่าทางด้านของซิงเองฮะ
ครับ เนเรสเฟอร์สูลงมาครับผมชินามอนทางด้านบนบวกกันแล้วครับตอนนี้งัดกลับมาชิตวันตายทันทีครับผมจ่ายแฟนลงไปก่อนการที่เจอเข้ามาในจังหวะนี้ครับผมแล้วจะยังไงต่อฮะเปิดเดอะคาริงครับผมเก็บเมอร์รี่ไปได้เหมือนกันครับเอาขวดพิสตันเข้ามาโดนไปเต็มๆแต่ว่าก็เท่านั้นครับ
โอ้ครับ
ต้องหนีครับผม KOG อยู่ต่อไม่ได้ครับแล้วเมอร์รี่ที่ล้มลงไปแบบนี้เปิดโอกาสให้ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต เก็บมังกรตัวนี้ไปครับ
น่าจะไม่มีปัญหาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะน่าจะได้สบายๆครับตัวนี้ น่าจะเปิด fight กันต่อครับเตรียมตัวรับกับทางด้านของริเพอร์เลอร์ ชิตวันครับที่เลนกลางฮะ เจอกับทางด้านของอาชนี
ครับ
สุดท้ายครับ มาถึงแล้วเปิดเลยครับ หลังจากที่เขาได้ไปฮะเขาไปรีปุ๊บเราเปิดปั๊บฮะทางด้านของ King of Gamer
ก็ไม่น่าจะทันแหละครับผมก็ต้องยอมไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ต้องบอกว่ายังทำเรื่องของ turret ได้ดีนะฮะยังไม่ได้ low อะไรมากมายสักขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะเปิด Rift แล้วให้ได้ turret เนี่ยก็อาจจะต้องโถมกันสักหน่อยครับ KOG
พลังการโป๊ครับของคอกิฮะ ก็ต้องมีเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือทางด้านของรูเซียนเองระยะยิงสั้นนะครับค่อนข้างที่จะสั้น ถึงแม้ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของ skill ก็ตามครับ คราวนี้เนี่ยพออยู่ในเรื่องของ laning อาจจะรำคาญบ้างเวลาถูกคอกิ poke
ใช่เลยครับผมนะแต่ก็อาจจะสวนได้นะจากตัวของ Piercing Light นะครับซึ่งถ้าว่ามันหลบ Phosphorus Bomb ไปได้นะครับผมคอกิจะเป็นฝั่งที่เจ็บเองอ่ะ Flag and Drag เข้ามาพยายามจับคนสักคนหนึ่ง เป็น four man gang ครับทางด้านบนแล้วเปิดเลยละกันครับวินเทอร์ไบบาโดคาตาคิซึมสวยงามจัดๆและเรียบร้อยครับ
ที่บ่าอ้อมหลังมาฮะ
เดี๋ยวก็ raid ไปก่อนครับผมเพื่อความ safe จากตัวของเมอร์รี่ครับ และพยายามที่จะสู้กันต่อครับผมตอนนี้ทางฝั่งของ
ฟิวชั่นมาครับ
KOG ครับผมชามไปโดนที่ตัวของชิบะครับแต่ว่าก็ได้เท่านั้นครับผมแต่ยังเคลียร์ wave ได้ฮะ ยังทำได้ดีครับชิตวัน
ยังไม่กลับครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังอยากได้ทางด้านของ turret นี้อยู่ฮะ สปอร์เตอร์ครับเลือดน้อยครับหลบอยู่ที่ในยากครับและพอได้ปุ๊บ สั่ง warp กลับครับแต่ trade มาครับทางด้านของ KOG ครับมาเอาทางด้านของ turret ที่เลนกลางครับ
ด้านล่างโดนไล่แล้วครับผมตอนนี้แฟดเข้ามาตามต่อผมพิษมันแรงพิษมันอันตรายอ้าว โอ้โหแล้วกดตัวของบาเลียครับพร้อมกับไปกินฮันนี่ฟุสนะ เลยรอดชีวิตไปได้ครับผมผลไม้แสนอร่อยครับ
ถ้าไม่กดบาเรียนี้ล่วงนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้
ครับ
แต่ทำอีท่าไหนครับทางด้านของซิงถึงไล่ การเล่นได้ถึงขนาดนั้น
ผมต้องบอกว่าอยากเห็น item ของโนเอลครับตอนนี้นะว่าเขาได้ item กี่ชิ้นแล้วนะครับถ้าว่าได้เป็นตัวของเรียนดี้มาแล้วครับก็ถือว่าไม่แปลกครับที่จะไล่การเลนได้หนักขนาดนั้น ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าอันตรายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
เห็นว่ากับ supporter ครับ กับประจำการที่เลนเดิมฮะ เหมือนรีวนเวียนอยู่แถวนั้นครับอยู่ที่เลน dragon เลนล่าง ตรงนี้ด้านบนนะครับทางด้านของการเลนเองครับซูซายไม่มี turret แล้วนะครับจะทำให้ทางด้านของโนเอล push แล้วก็วิ่งไป gank ทางอื่นได้สะดวกมากขึ้นครับแต่ว่าชิบะครับ มาป้นป่าหรือมาเก็บคนนะ
อุ้ย เรเพอร์สูตร ส่งเวฟไม่โดนด้านบนโดนจับครับจะให้แฟดอีกแล้วครับผมแล้วยังตามต่อครับโนเอลเฮโรเวฟเข้ามาครับ กันใครสักคนหนึ่งไปก่อนครับผมอ้าวแต่ว่าแลกชีวิตตัวเองไปเหมือนกันครับโนเอล
อยากได้ turret ไว้ฮะ
ได้ไลสแคปเตอร์เรียบร้อยแล้วด้วยครับตอนนี้2 item ออนไลน์ครับสำหรับทางฝั่งของซิงค์
25 วินาทีครับทางด้านของมังกรดีกำลังจะเกิด บาถอยกลับครับเมอรี่เลือกที่จะไม่ตามฮะเคลียร์ wave 3-6ครับตอนนี้ครับเข้าสู่นาทีที่10ครับ
เอาละยืนรีคอเหยียบวอร์ดเขาอยู่
ตอนนี้เทเลตแข่งกันอยู่นะ
ไม่ได้เข้าไปต่อนะ ฝั่งแป้งครับตอนนี้ซ่อมรัวๆ ต้องมี item มากกว่านี้สักหน่อยครับกับการที่จะมี damage ไปเก็บใครสักคน มอร์เทนเดรเกิดแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนนี้น่าจะมาดัน wave กลางไว้ครับผมแล้วก็ไปเปิดครับ
ดึงออกครับ ยังไม่รีบนะครับ control map ก่อนฮะ แบ่งออกเป็นซ้ายขวาครับทางด้านของ King of Gamer ครับทางด้านของชิวันอยู่ทางด้านของขวามือครับอควาพิซัมไปไม่โดนครับในจังหวะนี้ฮะ
ครับ
สแกน map หาวอร์ดครับ
ไปตั้งลำกันต่อ แต่ถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ค่อยดีนะเพราะว่ายังไงซะก็ยังมีไวการ์ด ของอาชนี่อยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีฮิลจากนามิแต่ก็อาจจะไม่พอได้ไปครึ่งหลอดครับซัพพอร์เตอร์
โอ้ชามโดนฮะ supporter เลิกไปครึ่งหลอดนะ
รีคอร์กลับบ้านมาในจังหวะนี้ครับผมชิตวันเดินมาสปิริตไลท์ครับผมชาไปไม่โดนไทเดอร์เวฟดักมาก็เท่านั้นครับ โอ้โห เสียไปแล้วครับผม2อันตีฮะเปิดเดสตินีลงมา ที่ไหนดีแล้วใส่ทันทีครับผมติดกลางทั้งหมู่คณะเลยหรือเปล่างัดที่ตัวฝังแป้ครับผมเดอะคาริงเข้ามาหนึ่งทีครับผมแล้วเจ็บหนักมากประตูซุยไซด์ ล้มไปเรียบร้อยครับ อยู่คนเดียวแบบนี้ก็คงต้องตายฮะ
ด้วยจำนวนคนที่มากกว่าครับเปิดต่อในทันทีฮะทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ทางด้านของ King of Gamer น่าจะไม่เข้าไป take ฮะ เรียบร้อยครับมังกรดีนะฮะตกเป็นของทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มารีไปดันที่เลนบนครับส่วนด้านของชิบะกับโนเอลครับมาเอาทางด้านของเทเลตที่เลนล่าง
ได้เรียบร้อย เกมนี้ครับต้นเกม KOG กลับมาเล่นไม่ค่อยดีไม่ค่อยออกอีกแล้วครับ แต่ก็อย่างว่าครับว่าบุรีรัมย์เล่นค่อนข้างไวแหละนะครับสำหรับเกมนี้ ยังใช้ความสามารถของแชมเปี้ยนได้ดีเป็นเหมือนเดิมครับ ฝั่งแป้งเคลียร์ไป แต่เติมมาครับผมเป็นดีฟวอร์ดนะถ้ามองจาก minimap ครับ เจอกับชิตวันนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไร
เเลนกลางไว้ครับนะฮะให้ชิตวันครับไป split ครับที่ทางด้านของเลนบน เกมนี้เราจะสังเกตเห็นว่าหลาย ๆ ครั้งชิตวันเนี่ย ได้ poke และรับรู้ได้ถึง damage ที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะงั้นอาจจะเป็นชิตวันที่เป็น key เหมือนเกมที่แล้วอีกหรือเปล่าต้องมารอดูครับ
ยังไงก็แล้วแต่ครับผมนะเพราะว่าตัวของอาริเป็น assassin อยู่แล้วนะครับ damage ค่อนข้างจัดจ้าน ต้องภาวนาให้ไม่มีใครบางๆไปโดนนะครับผม
อย่างเมื่อกี้นี้เองนี่บรอมเอง supporter เองก็โดนไปทีหนึ่งครึ่งหลอดนะครับ รีครับ split push ที่เลนล่างครับนะฮะโนเอล ทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จ warp กลับไปซื้อของครับ ตรงนี้เหมือนจะโดนดักจับครับ
เรียบร้อย ตัวทองอีสปอร์ตครับผมแฟรงค์แอนด์แบ็กมาตีหน้าทีนึง เป็นคิวของอาชนีครับ เจอครับผมโดนมิเตอร์ไบมาเดซินี่ ใครดีหนาแล้วลงตรงนู้นเลยหรือเอาอย่างนั้นเลยแหละครับผมคาตาคิซึมลงมาทันทีครับผมซื้อสายเข้ามาออกไม่ได้ครับผมมันติดในส่วนของคาตาคิซึมครับแล้วตอนนี้แบบเรเตะไป3คนเบอร์รี่แต่ว่าไม่มีระเบิดฟอลโล่อัพครับ เรียบร้อยเลยอะเสียไปอีก2คนครับผม KOG
อ๋อแล้วเปิดทางด้านของบรอนชอต่อในทันทีครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ3-10 เกมนี้ค่อนข้างที่จะห่างเยอะฮะ
ยังมีเบอร์รี่อยู่ ใช่แล้วครับผมและนี่ครับพยายามครับงัดมาจั่วครับผมและยังไงคุมพื้นที่ฟอร์มลันบอมโซนิกเวฟแปะปาหน้ายังไงดีซัพพอร์เตอร์วิเทอร์ไบเอาเปิดกากอยมาบล็อกเดเมจโซนิกเวฟแปะไว้วิดีมอนออกมาครับผมเซฟการ์ดมาพยายามต่อยครับผมแต่ว่ามีคนมาเป็นตัวของโนเอลครับแล้วมันวิ่งไม่อ่ะเฮ้ย แฟดลั่นครับคิเนมอนครับเมื่อกี้ไม่มีอะไร
แต่เป็นสวยงามครับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ3-11 ตอนนี้ครับเกมเรียกว่าเกิน 80% ครับตกอยู่ในมือของเขา มังกรได้ไป2ตัวพร้อมกับได้ทางด้านของ buff มารอนนาชอครับและตอนนี้ต้องดูครับว่า buff มารอนนาชอนี้จะทำให้เขาทิ้งห่างได้มากขึ้นนานแค่ไหนอีก โอ้แล้วดู item ของลูเซียนเนี่ย
มีคนไปจับครับเป็นตัวของชิบะครับเดินไล่มาแล้วครับผมทิมใส่หน้าไปทีคาตาคิซึมเลยละกัน
แล้วขึ้นมาเป็นโปรโตเบลด้วยครับ
จ่ายว่าเขาลีหนีออกไปได้ครับฝั่งแป้ง แรงมากนะตอนนี้สำหรับตัวของชิบะ ได้เลนกลางไปครับสปิดพุทอยู่เนืองๆครับผมตอนนี้ ทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับเล่นเป็น 4-1 ครับ จามไปไม่โดนใครติดกาวครับผมโนเอลหามุมงัดอยู่ ได้แค่นั้นครับ
แต่ด้วยเวฟเมื่อกี้นี้ติดโล่ของบรอมมา แล้วชิบะครับดันอยู่ที่ล่างครับพอมีโนเอลมาช่วยฮะตรงนี้ โยกมาทันหรือเปล่าครับทางด้านของ KOG น่าจะลำบากครับ
ครับ
มังกรไฟกำลังจะเกิดครับอีก16วินาทีฮะย้อนหลังกลับไปเอาได้ครับทางด้านวูลแอมยูไนเต็ด
Recall กลับบ้านไปก่อนครับผมมังกรมันกำลังจะเกิดครับ เป็น Infernal Drake ครับผม บุรีรัมย์เติม item ครั้งสุดท้ายครับ ก่อนที่จะมาเข้า team fight ฮะ KOG มา เปิด position เปิด vision กันไว้ก่อน แล้วต้องยอมปล่อยไปครับ หมดสิทธิ์สู้ครับตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ทางการเงินมันห่างครับจากระบบทุนนิยมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนนี้ที่เงินนำไปประมาณ 7,000 นะ
เปิดเดทินี่ครับเช็คฮะว่าอยู่ไหน
เดตินี่มา ลงล่างไปแล้วครับผมดันต่อฮะ แล้วแล้วโอ้ยมันติดกาวปังแป้งครับผมตายเลยครับแล้วเข้ามายกโลกได้แล้วเวลาบดีทางด้านบนครับผมคาตายุตื้อเข้าไปในตัวชิตวันชิตวันเจ็บหนักมากครับจากสปีดรัดไปแล้วครับผมทางด้านล่างป้อมแตกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมเดินเกมอย่างหนักหน่วงผมแฟลกแน็กตามมาต่อที่ตัวชิบะครับแต่ว่าก็ได้เท่านั้นครับผม ถ้าได้ทุกสิ่งทุกอย่างของชิตวันไปครับสปีดรัดพร้อมกับแฟลต ดันที่เลนกลางขึ้นมาแล้วผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยังไงดี KOG พยายามจะป้องกันครับยกโล่ขึ้นมาก่อนผมซัพพอร์เตอร์ หนีแรงจัดครับชินมอนมาตอนนี้ผมยิงที่ชินวันครับผมรับไปเต็มๆครับ โนเอลงัดในส่วนครับโดนเดมเซียจันซิชครับผมแบบนี้ล้มอีกหนึ่งครับวายการ์ดมายังคึกอยู่ครับผมซุยไซด์รอดออกไปได้ครับ
โอ้แผงหน้าเขาดีจริงๆครับทำให้ทางด้านของ อาร์เชนี่นั้นได้ wild card เพื่อ stun รัวๆฮะรวมถึงทางด้านของคินิมอนเองมีโอกาสได้ spam skill ครับ จากที่ตอนแรกกังวลไว้ว่าตัว damage จะพอหรือเปล่าแต่ด้วยแผงหน้าทำให้รีด damage ออกมาได้ครบถ้วนจริงฮะ บารอนนาชอครับกำลังจะเกิดนะฮะ
เขียนไว้กันต่อไปครับ KOG วีพิกากาทีหนึ่งยังเจ็บครับเมอรี่ ทำเวทวมไว้แล้วครับผมเลนล่างก็เป็นตัวของซูเปอร์มินเนี่ยน เล่นสบายกว่ามากครับผมและยังจัวมาในจังหวะนี้ปาใส่หน้าไปก่อนเลยกันโดนที่ตัวของปังแป้วผมพันธยุทธลงมาจากด้านหลังสำรวจชี้มาครับผมเปิดในตีเข้ามาผมเห็นหมดเลยและยังไงต่อผมเดอะกลิงมาครับผมแล้วลงมาตรงหน้าเลยละกันครับผมปาใส่หน้าไปทีมานี่เลยจะตายเรียบร้อยผมแฟรงค์แอดตามไปที่ชั้นด้านหลังโดนกาเดเวนเชอร์เข้ามาหนึ่งทีครับผมแล้วไปแล้วโนเอลวิ่งไปงัดชิตวันครับผมไปไหน ขอตีหน่อยเรียบร้อยเป็นเอสของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต แล้วจบเกมนี้ไปเลยทันทีครับผมสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับกลับมาเป็นตีเสมอครับผม1-1ครับ
เรียกว่าเข้มจริงๆครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมนี้ฮะ
ใช่แล้วนะครับผมเลยทำให้ทางพวกเขาครับสามารถที่จะ ได้สกอร์กลับมาครับผมไปเจอกันต่อในเกมที่3ครับผมอาถรรพ์เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าทำไมครับแต่ผมพลาดทีไรเล่นเกมเต็มทุกทีนะครับแต่ก็ดีครับถือว่าเป็นกำไรคนดูครับผมสนุกสนานกันไปครับในเกมนี้ครับผมเป็นการเดินเกมที่หนักหน่วงจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับถ้ามองจากเรื่องของสกอร์ฮะ18-4 ชิบะจัดไป7ตัวนะครับผมพร้อมกับ support อีก9ครับผมเท่ากับ16ครับ KP นี่ต้องบอกว่า 80-90% ครับมีส่วนเลือกเกือบทั้งหมดในเกมนี้เล่นดีจริงๆครับต้องขอชื่นชมฮะส่วนทางฝั่งของ KOG ครับยื้อไม่ไหวครับนะจากพลังแห่งการโถมครับผมจากตัวของเจอร์วันโฟครับบวกกับซิงค์ด้วยนะฮะเลยทำให้ทางฝั่งของ KOG ครับเล่นยากถึงแม้ว่าจะหยิบตัวที่มี Mobility มาแล้วนะครับผมและยังมีตัวที่ป้องกันได้ดีอย่างนามิแต่ปัญหาคือมันโดน counter pick จากบรอมครับ โล่เขากันได้ทุกอย่างครับ
เอ้ย
Tidal Wave Aqua Prison นะครับผมหรือแม้แต่จะเป็น Up and Flow ครับมันโดนกันหมดเลย
ผมเห็นหลายครั้งมากนะครับว่าทางด้านของ KOG เองเนี่ยพยายามที่จะเปิดด้วย Tidal Wave นะครับแต่ว่าโดนโล่บอมกันไว้ครับและนี่ครับ Player of the Match ฮะ ชิบะครับค่า7ตาย0 Assist 9ครับกับจาวานโฟงเขาฮะ
คิมมี่ชิบะคุงนะครับผมยอดนักเล่นจาวันโฟครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เล่นจาวันโฟบ่อยครับสำหรับคนนี้ฮะชิบะแล้วก็จังหวะการเข้าออกของเขาเนี่ย ก็โอเคเขาเป็นถือว่าเป็น player ที่ค่อนข้างที่จะ high risk high return เหมือนกันนะฮะเขาเป็น player ที่เน้นในเรื่องของการเข้ากระทำถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแค่ไหนเขาก็จะพยายามเข้าไปนะเห็นหลายๆครั้งนะถ้ามองในเรื่องของจอเล็กนะที่ทางฝั่งของทีมงานเนี่ยเราจะเปิดขึ้นมาบ่อยๆเราจะเห็นทุกครั้งเลยก็คือแบบชิบะเดินมาแฟนแดกแทงใส่หน้าอย่างเดียวเลยนะครับผมเขามักจะเป็นคนแบบนั้นนะครับแต่ว่า
ครับ
ในกรณีที่ว่ามันสามารถเล่นได้เนี่ยมันก็ถือว่าดีนะแต่ว่าถ้ามันฝืนแล้วมันดันทุรันเนี่ยมันก็เนี่ยอาจจะตายฟรีได้นะครับผม
อะไรยังไม่จบนะครับตอนนี้เสมอกัน1-1ต้องวัดกันที่เกม3ครับว่าใครจะได้ไปในวันนี้ ก็ต้องดูครับว่าทางด้านของ King of Gamer จะแก้เกมอย่างไรหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างนี้และเก็บไปได้อีกเกมหนึ่งยังไม่ทราบครับต้องดูกันครับว่าพอแข่งจริงแล้วใครกันแน่ที่จะทำได้ฮะ
ครับผมฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับพวกเราทั้งสองคนขอตัวไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ